วันนี้มาเดินตลาดนัดกันหน่อยฮะนะเช้าเช้า ตลาดนัดวันศุกร์ถือว่าเป็นตลาดนัดเล็กนะมีร้านขายต้นไม้อยู่แค่ร้านเดียวนะวันนี้พามาชมไม้สวยๆ อันนี้เป็นกล้วยไม้หวายโอ้โห กอละ200 บาทโอ้ยสวยงามมากฮะนะชอบตรงที่ เกลียวบิดนี่แหละฮะใบ ดอกบิดๆสวยๆแบบนี้นะ200 บาทนะนอกจากนั้นก็จะมี บัวบัวขายเท่าไหร่เนี่ย
150ค่ะ
150นะ นี่ก็150เหมือนกันเนาะ
ค่ะมีสองสีค่ะ
สองสีเป็นสี
ชมพูม่วงค่ะแล้วก็ขาวม่วง
ชมพูกับ อ๋อมีทั้งชมพูม่วงขาวม่วงนะเนี่ยฮะ150แล้วก็มี นี่แคคตัสสวยๆโอ้โหดอกสวยงามมาก ขายยังไงเนี่ย
อันนี้80 บาทค่ะอันนี้ 50
80 บาทอันนี้50ดูฮะ3ดอกใหญ่ๆเลย80 บาทสีเหลืองเท่าไหร่
สีเหลือง150
150 นะ
ถ้าอันนี้80ค่ะ
แต่ถ้าเป็นตัวนี้80 บาท นะ
อันนี้40 บาทหมดเลยค่ะ
40 บาทเล็กๆเอาใครสนใจก็แวะมาได้ตลาดนัดเรา นะต้นอันนี้สนใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะสน
มีทั้งด่างป่ะเนี่ย
อันนี้จะเป็นสนทรายแซมทองค่ะ
สน แซมทองขายยังไง
200ค่ะ
200 บาท แล้วก็มีมะลิ ตัวนี้ คืออะไรเนี่ยวาสนาป่ะ
วาสนาราชินี
เนี่ยวาสนาราชินีขายเท่าไหร่น่ะ วาสนาราชินีลายนะโอ้
ขายอยู่150ค่ะ
150นะนี่ใครชอบถือว่าเป็นไม้มงคลเลยนะเนี่ยนะวาสนาเนี่ย ตัวนี้เป็นไผ่
ไผ่ทางช้างเผือกค่ะ
อะไรนะ
อันนี้จะเป็นไผ่ทางช้างเผือกค่ะอันนี้เป็นไผ่ฟิลิปปินส์
ทางช้างเผือก ตัวนี้ฟิลิปปินส์ทางช้างเผือกขายเท่าไหร่เท่าไหร่นะ
100ค่ะ
100ฟิลิปปินส์ก็100ใช่ไหม
ค่ะ
เนี่ยฮะ ใครชอบไม้ประดับ ตัวนี้จะ ตระกูลดาวเรืองสวยๆนะ แล้วก็กุหลาบนะ150ฮะกุหลาบ ไข่มุกอันดามันโอ้โหกอนี้ดอกสวยมากนะสีชมพูเนี่ยอันนี้200 บาทนะ เนี่ยฮะ200 บาท กอใหญ่เลย ส่วนตัวนี้เป็นราชินีไข่มุกนะ ดูฮะพวงเป็นพวงแบบนี้เลยดอก พวงดกนะ ราคา300 บาทนะใครสนใจก็ลงมาได้นะตลาดนัดโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ฮะ